ในยุคนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเราหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของผัก Organic นะครับแล้วก็ร้านอาหารเพื่อสุขภาพแบรนด์โอ้กะจู๋ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงใจ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำเฉพาะโอ้กะจู๋เท่านั้นนะครับตอนนี้เขาขยายแบรนด์เป็นโอ้กะจู๋ Wrap and Roll แล้วก็เป็นโอจูสซึ่งที่บอกว่าน่าสนใจก็ว่าเขาเนี่ยสามารถเปิดแบรนด์ใหม่และใช้เวลาไม่นานนะครับก็ได้รับความสนใจแล้วก็ถ้าไปดูโลกโซเชียลเป็นไงครับโอ้โหคนต่อแถวนี้ยาวมากปังมากๆน่าสนใจมากๆเคล็ดลับหรือว่า playbook จะเป็นอย่างไรนะครับนั่นคือสิ่งที่จะพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยกับผู้บริหารครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารหน่อยได้ไหมฮะ ครับ ผมคุยหลายต่อหลายครั้ง สัมผัสได้ถึงความมีไฟนะฮะแล้วก็ความมี passion นะน่าสนใจนะครับที่แต่ละท่านจะมาเล่าให้เราฟังนะครับว่ากลยุทธ์ในหลังจากนี้หลังจากที่เข้าตลาดทรัพย์จะเป็นอย่างไรกันนะครับเรียนเชิญผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนพี่อูนะครับคุณชลากรเอกชัยพัฒนกุลครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่สายงานเกษตรอัจฉริยะบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนพี่โจ้นะครับคุณจิรายุทธภูวะคุณผลครับ นะครับท่านผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่ supply chain บริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนคุณวรเดชสุชัยบุญสิริครับพี่ต้อมครับผม นี่เป็นแม่ทัพหญิงนะฮะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ COO นะครับของบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนนะครับคุณเบนครับคุณเบญญาภาเตชะมณีสถิตครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับประธานเจ้าหน้าที่บัญชีและการเงินนะครับของบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนพี่แป้งนะครับคุณพระวิเพ็ญเหล่ารัตนไพบูลย์นะครับ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้รายได้โอ้โหพุ่งกระฉูดนี่ก็เกือบ 2,000 ล้านนะครับไม่ธรรมดาสาขาไม่ต้องพูดถึงละนะครับขยายไปเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าถ้าให้นึกย้อนนิดเดียวนะครับไปถึงจุดเริ่มต้นคิดว่าจะมาถึงทุกวันนี้ไหมฮะ ไกลเกินฝันไหม
ก็ต้องบอกว่ามาไกลมากครับ
ครับก็ไม่ได้ไม่ฝันเพราะว่าในจุดเริ่มต้นในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใหญ่โต
ใช่
มากขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจคืออะไรและชื่อบริษัทคือเขาบอกอยู่แล้วปลูกผักเพราะรักแม่ ความรักของแม่มันเป็นที่มาของอาณาจักรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงฮะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆนักลงทุนนะครับ ก็ผมอาจจะขออนุญาตเริ่มที่ตัวไทม์ไลน์คร่าวๆของเรานะครับก็คือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือผมกับโจ้เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.3 ละมัธยม แล้วก็ในช่วงม.ปลายเนี่ยเรามีโอกาสที่โรงเรียนพาเราไปดู ว่าถ้าเราเข้าไปเรียนในมหาลัยอะครับเรียนคณะไหนจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไร ไม่ว่าจะเป็นวิศวะบริหารนิติศาสตร์หรือแม้กระทั่งเกษตรเราก็มีโอกาสได้ไปที่คณะเกษตรแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยเขาได้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการแล้วก็สามารถทำให้มันมีผลผลิตที่แบบมั่นคงขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่พื้นเพของทั้งผมกับโจ้เนี่ยที่บ้านโจ้เขาก็จะแบบปลูกหอมปลูกกระเทียมอยู่บ้านโฮ่งอยู่ละ แล้วก็อย่างของผมเนี่ยก็คือตั้งแต่รุ่นสมัยอากงก็คือดอกผักขายที่ตลาดอยู่แล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันตอนนั้นว่าแบบ ถ้าอนาคตเราหาอะไรทำด้วยกันได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนั้นก็เลยผมคิดว่าอันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนแรกเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยโจ้เขาตั้งใจเข้าคณะวิศวะนั่นก็เลยทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนเข้าไปเรียนที่คณะเกษตร แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นพอตอนปี53นะครับที่เรียนจบเนี่ย ก็มาคุยกันว่าแบบโจ้ก็มาคุยว่าแบบเอ๊ะที่เราเคยคุยกันน่ะยังอยากที่จะทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมีไอเดียว่าก็จริงๆก็อยากทำนะเพราะด้วยความที่แบบเราก็สนิทกันเนาะก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อบอกโอเคเขามีที่อยู่แปลงนึงอยากจะทดลองใช่ไหมอ่ะเชิญเลย ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะปลูกไงดีโจ้ก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะมันมีหลากหลายมากเลยในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรปลอดภัยเกษตรเคมีเกษตรอินทรีย์เราก็เลย เอ๊ะคุยกันว่าแบบถ้าสมมุติว่าแบบเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราอยากจะไปซื้อผักสักตัวหนึ่งถ้าเรารู้ทั้งรู้ว่าผักแบบมันมีสารเคมียาฆ่าแมลง พี่ๆก็ ไม่อยากจะซื้อกลับไปให้คุณแม่หรือคนที่บ้านทานใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบเดียวกันก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคงั้นเราเลือกเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ แล้วก็เพราะว่าเราเหมือนอยากให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดีแล้วนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นที่มาของชื่อบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่เพราะด้วยความที่โอเคเราอยู่เชียงใหม่เนี่ย เปิด2สาขาแล้วก็ตอนที่เราเปิดสาขา2เนี่ยเราก็ทำให้สาขา1เนี่ยเป็นเหมือนครัวกลางย่อมๆเราก็ผลิตน้ำสลัดผลิตซอสต่างๆนะครับจากสาขา1แล้วเราก็ส่งไปที่สาขา2เรียนรู้ในเรื่องของการโลจิสติกการสต็อกต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่เราเข้ามากรุงเทพเนี่ยก็คุยกันว่าแบบ เนื่องจากว่าลูกค้าเรียกร้องสมัยนั้นด้วยความโชคดีที่เราอยู่เชียงใหม่แล้วมันเป็นเมืองท่องเที่ยว หน้า high season เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับคนคือแบบเยอะเต็มเมืองเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเปิดกรุงเทพอยากทานแล้วไม่อยากบินมากินที่เชียงใหม่บ่อยๆเราก็เลยโอเค เมื่อลูกค้าเรียกร้องเราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ย ลองไหมลองไปดูกันอะไรเงี้ยก็เลยไปหาพื้นที่ที่กรุงเทพก็ดูหลายที่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็คุยกันว่าแบบเอ๊ะ สมัยเด็กๆตอนเรามาเที่ยวกรุงเทพอ่ะเราไปที่ไหนกันทุกคนก็บอกว่าสยามมั่งมาบุญครองมั่งโอเคก็แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องเปิดร้านแรกตอนนั้นเราก็คุยกันแบบนี้แหละด้วยความที่ความรู้ยังน้อยเด็กบ้านนอกพอเราไปดูพื้นที่สยามปุ๊บเราก็ขึ้นไปสอบถามพอเราเจอค่าเช่าเราก็แบบ โอเคเราก็เลยแบบว่ายังไงกันดีก็เลยกลับไปคิดกันอยู่แบบเกือบเดือนนะครับว่าแบบจะยังไงดีจนสุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มี2สาขาที่เชียงใหม่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ไปเปิดสาขากรุงเทพก็เหมือนได้ลองทำอะไรใหม่ๆลองดูถ้าสมมติมันไม่ work ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังมี2สาขาที่เชียงใหม่ ก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นเราก็เปิดซึ่งก็ต้องบอกว่า success in day one เลยนะครับเพราะว่าพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยด้วยอาจจะด้วยความที่ร้านมันไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เราก็อาจจะมีกลุ่ม base ลูกค้าที่เคยไปทานที่เชียงใหม่อยู่แล้วพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าแบบลูกค้าที่เคยไปทานก็อยากจะพาเพื่อนมาทานอยากจะพาครอบครัวมาทานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เราก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีก็เลยทำให้เราเนี่ยขยายเริ่มขยายทีละ1สาขา2สาขาซึ่งตอนที่เราเปิดสาขา3เนี่ยเราได้มีการลงทุนในเรื่องของศูนย์กระจายสินค้าที่กรุงเทพไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนคุยกันว่าแบบเอ๊ะถ้าเราเปิดสาขาเดียวมันอาจจะ อาจจะไม่คุ้ม เพราะว่าเราได้ลงทุนในส่วนของศูนย์กระจายไปค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคเราตั้งเป้าว่าเราจะเปิดประมาณ 5 สาขาในกรุงเทพ ซึ่งนอกจากสยามสาขา 3 กับสาขา 4 ที่ SC1 แล้วเนี่ยเราก็เปิดเป็นในเราเริ่มออกไปรอบนอกมากขึ้น เป็นคอมมอเป็น standalone มากขึ้น อย่างเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ดาดฟ้าลาซานไซส์มันก็จะพื้นที่ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงรองรับ เพราะว่าโซนนั้นน่ะก็จะมีหมู่บ้านเยอะ แล้วก็เป็นกลุ่มแบบ family ถ้าเทียบกับโซนสยามเราก็เน้นขยายเป็นคอมมอมากขึ้น แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ จนอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือตอนที่เราได้ OR มาเป็น partner ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าพอเราได้ OR เข้ามาเป็น partner เนี่ยมันทำให้การขยายของเราเป็นแบบ scale up จากเดิมที่เราแบบ 3 สาขา 4 สาขา สังเกตปีที่แล้วเราขยายไป 11 สาขา แต่ก่อนที่เรา OR เข้ามาตั้งแต่ 64 แล้ว แต่ก่อนที่เราจะขยายได้ขนาดนั้นนะเราก็เอาเงินที่ได้จากการที่ OR เข้ามาเนี่ยครับไปลงทุนในเรื่องของครัวกลางเชียงใหม่ที่ได้ตอนที่เราได้ OR มาเป็น partner ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าพอเราได้ OR เข้ามาเป็น partner เนี่ยมันทำให้การขยายของเราเป็นแบบ scale up จากเดิมที่เราแบบ 3 สาขา 4 สาขา สังเกตปีที่แล้วเราขยายไป 11 สาขา แต่ก่อนที่เรา OR เข้ามาตั้งแต่ 64 แล้ว แต่ก่อนที่เราจะขยายได้ขนาดนั้นนะเราก็เอาเงินที่ได้จากการที่ OR เข้ามาเนี่ยครับไปลงทุนในเรื่องของครัวกลางเชียงใหม่ที่ได้เห็นไปใน VTR เมื่อกี้ รวมถึงไปขยายฟาร์มเพื่อรองรับการขยาย พอทั้ง fundamental ของเราทั้งหมดอ่ะมันพร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็เน้นในเรื่องของขยายสาขา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปี 67 เนี่ยเราก็เปิดเพิ่มอีก 2 แบรนด์ใหม่ ก็คือ Wrap and Roll กับ โอจู แล้วก็ ปัจจุบันเราก็มีการทำความร่วมมือกับ OR ตั้งแต่ตอนช่วงปี 65 นะครับที่เราได้เอาสินค้าเนี่ยเข้าไปวางจำหน่ายในคาเฟ่เมซอน ครับซึ่งตอนนั้นเราทำ pilot test 5 สาขา นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมคร่าวๆของตัวไทม์ไลน์
ครับ